คุณอากฤษณะนั้นยังไม่ยอมทิ้งวงการฟุตบอลไปไหน แต่คุณอาจะทำอะไรต่อไปนั้น ติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้าครับ
มาถึงช่วงสาระดีๆ พบกับดรไวยพจน์จันเสนและคุณสุนันท์ระฆังทอง เราไปกันที่ Golden Bell Fitness ในช่วง Master Health
สนับสนุนโดย
สวัสดีครับผมไวยพจน์จันเสม
สวัสดีครับ ผมสุนันท์ระฆังทองจาก Golden Bell Fitness ครับ
ครับวันนี้เราก็คงจะมาคุยในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นโรคที่คนทั่วไปที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยเป็นกันมากเหลือเกิน
กำลังฮิตหรือว่าเขาเรียกอีกโรคคือโรคสตีฟจ็อบส์
สตีฟจ็อบเลยแหละฮะ
อ่าก็คือคนที่ก้มหน้าก้มคอแบบนี้
ฮะ ครับว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีกัน
จะมีอาการแบบนี้หมดเลย อ่าใช่
อยู่ตลอดเวลาเลยทั้งวันโดยไม่ได้พักเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
ซึ่งวันนี้เราก็มีเคสนะฮะได้คุณ achara bunchum นะครับ
อ่า
กับน้องธวัชชัยได้มาเป็นเคสหรือเป็นตัวอย่างในการที่จะออกกำลังกายเพื่อที่จะรักษาอาการหรือว่าบำบัดบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรม
อืม ใช่ครับ
ซึ่งโรคนี้ก็เป็นโรคที่ใช้เหมือนกับใช้กล้ามเนื้อ
มากจนเกินไป
มากเกินไปโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ
อ่า กล้ามเนื้อทาปีเซียสกล้ามเนื้อคอ
ทราปิเชียสกล้ามเนื้อคอไหล่บ่า
อ่าที่ อ่าใช่
หรือว่าแขนเกินไปอันนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคือทั้งวันเลยโดยที่กล้ามเนื้อ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักแล้วก็หดตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ร่างกายก็ไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยครับวันนี้ก็เลยให้คุณธนันเนี่ยช่วย
ใช่ อืม
หาวิธีการที่จะออกกำลังกายเพื่อ
ครับผม
บำบัดบำบัด ในเรื่องของออฟฟิศซินโดรม
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตอธิบาย สรีระของคนที่ปวด ปวดเป็นออฟฟิศซินโดรมก่อนออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจริงๆเกิดมาจากการที่หนึ่งกล้ามเนื้อแข็งแรงแข็งแรงไม่พอสองความอ่อนตัวไม่ดีสามคือใช้มากเกินไป
ครับ
หลักๆทีนี้
อืม
เวลาเราแบ่งเวลาในการ train เนี่ยเราแบ่งเป็นสามส่วน ตรงนี้ศีรษะเนี่ยของคนเราเนี่ยเฉลี่ยประมาณน้ำหนักประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วนศีรษะแล้วก็ส่วนคอแล้วก็ส่วนสะบักทีนี้เราเปรียบเทียบอย่างนี้ทางท่านดรคิดดูว่าศีรษะเนี่ยห้าถึงเจ็ดกิโลเราเปรียบเหมือนกิ่งก้านของต้นไม้ตรงนี้กิ่งก้านต้นไม้ที่เป็นพุ่มใหญ่เลย
ครับ
ตรงนี้คือลำต้นของต้นไม้คอเนี่ยลำต้นตรงนี้คือราก
อืม อืม
รากของต้นไม้ ทีนี้โดยส่วนมากเนี่ยเวลาเขาเขาเจ็บหรือว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ย หลายท่านเนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยหนึ่งหูเนี่ยเลยไหล่
อือฮึ
คอเนี่ยยื่นถามว่าทำไมถึงยื่นเพราะว่าเขาจะก้มอยู่ตลอดเวลาเล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะ
หมายว่า อยู่ในลักษณะก้มอยู่ตลอดเวลา
คือยื่นตลอดเวลาอย่างที่สองก็คือว่า พอหูเลยไหล่เสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจะค่อมไปด้วย ไหล่จะค่อมแล้วก็บางท่านเนี่ยอาการหนักหน่อยเพราะใช้คอมพิวเตอร์อย่างนี้พิมพ์บ่อยๆใช่ไหมไหล่จะยกอย่างนี้เลยเดินไปปุ๊บ
อืม
ไหล่เนี่ยจะใกล้ๆกับหูเลย
อืม
สะบักจะค้างอยู่บนใช่ไหมฮะ ทีนี้พอคอพอคอยื่นปุ๊บเนี่ยสะบักจากที่มันเคยปกติอย่างเงี้ยมันก็จะกางออกงี้อ่ากางออกงี้หลังก็จะบังคับให้หลังค่อมโดยอัตโนมัติทีนี้สามส่วนนี้เราจะมีวิธีการ train ง่ายๆเลยคืออย่างแรกเนี่ยหลังจากที่เราจะ train เนี่ยเราต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนอย่าง basic ง่ายคือเรายืดกล้ามเนื้อคออย่างนี้
ครับ
เบาๆนะตึงเต็มที่ก็ค้างไว้ สลับข้างแล้วด้านหน้าเราดึงเต็มที่ก็ค้างไว้กระดูกคอนี่มีทั้งหมดเจ็ดชิ้นแต่เส้นประสาทมีแปดคู่ของกระดูกคอเรียกว่า cervical กระดูกคอทีนี้กระดูกคอเนี่ย exercise ของกระดูกคอเนี่ยเราจะทำ movement แบบเหมือนท่าทั่วๆไปไม่ได้เพราะว่ามีเส้นประสาทอยู่แปดคู่
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่จะมือชามือไม่มีแรงเนี่ยเป็นไปได้สูงเขาก็เลยใช้ท่า isometric อืม
isometric
isometric คือการเกร็งค้างไว้
เกร็งค้างไว้
แต่อีกตัวเรียกว่า isotonic ใช่ไหมคือการ movement แต่เราไม่ใช้เราใช้เป็น isometric ใช่ไหม กล้ามกล้ามเนื้อคอหลักที่เราจะใช้คือ trapezius trapezius คือตั้งแต่กระดูกคอท้ายทอยตรงนี้ occipital ท้ายทอยไปที่กระดูกหลังซี่ที่ห้าอ่ามีหน้าที่เป็นคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอย่างเงี้ย เราก็ต้อง train ให้ถูกวิธีอ่ะขออนุญาตนางแบบท่านหนึ่งครับ <laughs> ทางอาจารย์นะครับโอเคทีนี้อันนี้เราเซเรา train ในส่วนของกล้ามเนื้อคอด้านบนเขาเรียกว่า upper trapezius upper คือส่วนคอด้านบนแยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่ครับ สังเกตดูให้ให้ผู้ที่ปวดคอเนี่ยศีรษะตั้งตรงนะครับไม่ก้มไม่ไม่แหงนไปด้านหลังทีนี้ เราก็ดันไปด้านหลังอ่าหายใจเข้าก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามดันครับออกแรงแรงอ่าค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิก่อน ใช่ครับกล้ามเนื้อมัดเล็กๆบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ที่จะต้องใช้น้ำหนักมากเราแค่ดันแล้วเกร็งไว้เฉยอ่าจะทำให้กล้ามเนื้อมัน อ่าออกแรงได้แล้วก็ทำให้ปลอดภัยด้วย โอเคครบปุ๊บครับเราเปลี่ยนข้างอ่าต่อไปตะแคงข้างครับตะแคงข้างหันหน้าทางนี้ก่อนแยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่ครับ หายใจเข้ามือสะเอวคอตรงนะครับศีรษะตรงหายใจเข้าหนึ่ง สอง สามออกแรงดันครับออกแรงดันอ่าเราก็เกร็งไว้เฉยๆ เกร็งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีครับ อ่าโอเคต่อไปหันหน้าไปทางโน้นครับหายใจเข้านะครับหนึ่ง สอง สามออกแรงดันครับ สามสิบ วินาที โอเคพอครบเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ให้ผู้ป่วย stretching ด้วยหน่อยหนึ่งครับยืดกล้ามเนื้ออ่า ขอยืมดัมเบลสักห้ากิโลครับหนึ่งลูกหนึ่งลูกสำหรับบางท่านที่มีดัมเบลอยู่ที่บ้านนะครับอ่าให้ถือดัมเบลไปด้วยอ่าแยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่ครับแล้วก็ดึงครับอ่าก้มไปหน้าเล็กน้อยอ่าสามารถทำเองได้ง่ายๆก็ยืดกล้ามเนื้อตรง trapezius แล้วก็เรียก levator scapula คือกล้ามเนื้อที่ดึงสะบักขึ้นตรงนี้อ่าจะคลาย ใช่ไหมครับอ่าต่อไปเราเปลี่ยนทางนั้นครับ ถ้าแบบนี้เราจะผู้ป่วยจะทำอย่างมากเนี่ยสองถึงสามสัปดาห์จะรู้สึกว่าดีขึ้นทันทีเลยท่านดร
ครับ
รู้สึกว่าแบบ รู้สึกตัวเองดีขึ้นทันทีเลยอ่าอ่านอกจากข้างบนและตรงกลาง โอเคอันนี้ส่วนด้านบนนะครับต่อไป
ครับ
ท่าที่สองก็คือ shoulder shrug อ่า shoulder shrug อ่าเดี๋ยวสาธิตก่อน อ่าเท้าเท้าชิดนะครับเท้าชิดอ่าเหมือนกันทั้งสองท่านจะเป็นอาการเดียวกันศีรษะตรงนะครับเรายกไหล่ใกล้หูที่สุดแขนตึงนะครับยกขึ้นแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็ลงครับมาหายใจเข้าถูกต้องครับยกให้สูงที่สุด หนึ่งสองแล้วหายใจเข้าลงมาหายใจออกอ่าขึ้นครับ หายใจออก ลงหายใจเข้า อ่าขึ้นครับหายใจออกอ่ายกให้สูงที่สุดเราทำสิบห้าถึงยี่สิบครั้ง
อืม
อันนี้จะเป็น middle คือส่วนกลางของกล้ามเนื้อบ่าไหล่
ครับ
โอเคดีมากครับอ่าสมมติว่าครบแล้วอ่าครบปุ๊บครับต่อไปเราก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นรากเมื่อกี้เราทำลำต้นและเราทำเราทำส่วนกิ่งก้านและตอนนี้ต่อไปรากแขนตึงนะครับแขนตึงทั้งสองท่านเลยศอกตึงทั้งสองท่านนะแล้วดึงมาแตะที่อกเลยครับ ดึงให้สะบักชนกัน อ่า ปล่อยครับผ่อนหายใจเข้าดึงครับให้สะบักชนกัน อ่า
ท่านี้เป็นการออกแรงของกล้ามเนื้อสะบักนะครับ
อ่าใช่ก็คือตัวสะบักก็เรียกตัว rhomboid นี่
ครับกล้ามเนื้อลอมบอยนะฮะ
rhomboid เนี่ย อ่ากล้ามเนื้อ rhomboid เนี่ยมันจะเริ่มสองต้องตึงครับมันจะเริ่มตั้งแต่กระดูกคอซี่ที่ห้ามาที่อ่ากระดูกคอซี่ที่เจ็ดมาถึงกระดูกอกซี่ที่ห้า
อืม
rhomboid มีหน้าที่ในการหุบสะบักเข้ามาตรงนี้มันส่วนเป็นส่วนล่างสุดที่หลายคนจะไม่แข็งแรง
ครับ
พอตรงนี้ไม่แข็งแรงปุ๊บหลังจะค่อมทันทีเลย
อืม
พอหลังค่อมปุ๊บมันจะบังคับให้คอยืดไปด้านหน้า
อืมครับ
คนก็จะปวดคอเยอะมากอ่า อ่าโอเคครบแล้วครับทีนี้หลังจากครบปุ๊บเราก็ stretching เราก็เหยียดตึงไปครับ เหยียดแขนตึงก้มศีรษะตัวไม่ก้มครับก้มเฉพาะศีรษะเพราะเราต้องการยืดระหว่างสะบักเราไม่ต้องการยืด
ครับ
lower back เราต้องการสะบักออกตัวตรงนี้นิดนึงครับ
ตัวตรงนิดนึง
อ่าก้มเฉพาะศีรษะให้กางสะบักนี้ออก อ่าพอครบเสร็จปุ๊บเราก็ rotate หมุนกลับด้านหลังยกกลับด้านหลังอ่า แค่นี้เองเราทำสามชุด สักสองสัปดาห์ ผมว่าน่าจะหาย
อืม
อาจจะไม่จำเป็นต้องไปฝังเข็มหรือว่าไปนวดอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ครับขอให้ทำ
ผมเชื่อว่า ให้ทำแบบนี้ฮะ
อย่างสม่ำเสมอ
อ่าสามถึงห้าครั้งต่อสัปดาห์
นะฮะ ครับอืม
ใช่ไหมสิบห้าถึงยี่สิบครั้งเป็นท่าที่เอ็กซ์ไซส์ไม่ยากเลย
ครับ อืม
ใช่นี่สำหรับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรม
ครับนั่นก็เป็น เป็นท่าในการบริหารหรือว่าฝึก ผู้ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะฮะโดยเฉพาะเราก็ต้องมีการบริหารแบบ isometric คือการเกร็งค้างไว้เพื่อให้
อ่า ใช่
กล้ามเนื้อออกแรงต้านนะฮะมีการ
อ่าใช่บางส่วนอาจจะขยับ
ยืดกล้ามเนื้อนะครับสลับกันไปแล้วก็มีท่าที่ใช้ดัมเบลหรือว่าใช้แรงต้านจากยางยืดนะครับเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อไม่ว่าเป็นกล้ามเนื้อบ่าทราพิเซียสกล้ามเนื้อลอมบอยนะครับกล้ามเนื้อ
อืม ถูกต้องครับ อืม ใช่
อีกหลายมัดด้วยกันได้ได้ได้แข็งแรงขึ้นเวลากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นแล้วมันก็จะช่วยให้ให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าเคลื่อนไหวได้ดีแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ ถ้าถ้าแบบนี้อาจจะทำวันเว้นวันก็ได้
อ่าฮะ
วันเว้นวันก็ได้ก็จะทำให้คนผู้ป่วยเนี่ยประมาณผมเคยมีประสบการณ์ประมาณสิบวันเนี่ยลูกค้าผมว่าหายแล้ว
สิบวันก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลย
อ่าบางท่านหายแล้ว อืมใช่
นั้นก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้
ง่ายมาก
นำท่าเหล่านี้ซึ่งไม่ยากเลยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับผม
ทุกวันได้ก็ก็
ยิ่งดี
ก็ดีนะฮะโดยเฉพาะ
อืม
คนที่ทำงานแบบนั่งโต๊ะทำงานแบบไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเลยเนี่ยจะต้องบริหารลักษณะนี้นะครับ
อืม ใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้ช่วง Master Health นะครับในช่วงของเอ่อการบริหารร่างกายหรือว่าการฝึกกล้ามเนื้อเพื่อบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ผมและคุณธนันและทีม
ครับผม
ทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับผม
พบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ